โรงเรียนวัดบ้านกรวด ตั้งอยู่ที่อำเภอดอนเจดีย์ จังหวัดสุพรรณบุรี กลุ่มโรงเรียนเจดีย์ยุทธหัตถี ภายใต้การบริหารงานของผู้อำนวยการบงกชชนกกุลชนะเชา เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น 88 คน การจัดการศึกษาของโรงเรียนวัดบ้านกรวด มีการวางแผนบริหารจัดการศึกษาของโรงเรียนใน 4 ฝ่ายหลัก เพื่อการทำงานที่ครอบคลุมทุกด้านอย่างมีประสิทธิภาพ ด้านการบริหารงานวิชาการ องค์ประกอบที่ 1 การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนมีการวางแผนการเรียนการสอนที่มีคุณภาพและตรงตามมาตรฐาน ด้วยการกำหนดปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา ทั้งระดับปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน รวมทั้งจัดทำหลักสูตรท้องถิ่นเพลงพื้นบ้านอีแซว ในรายวิชาเพิ่มเติม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 และหลักสูตรทักษะอาชีพ ในรายวิชาเพิ่มเติม ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 อีกทั้งมีการจัดกิจกรรมเสริม 1 ห้องเรียน 1 อาชีพอีกด้วย ทั้งนี้มีการติดตามประเมินผลการใช้หลักสูตรสถานศึกษา โดยผู้อำนวยการสถานศึกษา องค์ประกอบที่ 2 การพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา มีมาตรฐานการศึกษา แผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ทั้งระดับปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่ระบุวิสัยทัศน์ พันธกิจ เอกลักษณ์ อัตลักษณ์ไว้ อีกทั้งกำหนดค่าเป้าหมายในการพิจารณามาตรฐานของแต่ละปีการศึกษา มีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี และจัดทำโครงการที่สอดคล้องกับกิจกรรมในแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยมีการรายงานผลการดำเนินงานโครงการอย่างต่อเนื่อง และนิเทศกำกับติดตาม แผนปฏิบัติการด้วยปฏิทินการนิเทศ และจัดทำรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา และเผยแพร่ต่อสาธารณชน ผ่านเว็บไซต์ของโรงเรียน องค์ประกอบที่ 3 การจัดการเรียนการสอนในสถานศึกษา โรงเรียนวัดบ้านกรวด มีการจัดการเรียนการสอนจากการวางแผนการสอนของครู ด้วยการจัดทำแผนการจัดประสบการณ์ และแผนการจัดการเรียนรู้ และมีการจัดการเรียนการสอนเชิงรุกที่เหมาะสมกับช่วงวัยในทุกๆวิชา เช่น การสอนแต่งกาพย์ยานี 11 ที่ได้รับการคัดเลือกให้เป็นนวัตกรรมที่แสดงถึงการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยมีจุดเด่นในการส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดกระบวนการคิด และเรียนรู้ผ่านความคิดสร้างสรรค์และแปลกใหม่ และมีการบูรณาการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีการใช้สื่อ เทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ในการจัดการเรียนการสอน และวัดประเมินผลสอดคล้องกับคู่มือวัดประเมินผลของสถานศึกษา จัดทำวิจัยในชั้นเรียน มีการนิเทศการจัดการเรียนการสอน และกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ PLC มีการจัดการเรียนการสอนวิชาประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง และครูจัดการเรียนการสอนสอดคล้องตามข้อตกลงในการพัฒนางาน องค์ประกอบที่ 4 กิจกรรมส่งเสริมงานวิชาการ มีการจัดกิจกรรมชุมนุมส่งเสริมงานวิชาการ โดยจัดตั้งชุมนุมที่หลากหลายตามความถนัดของผู้เรียนและครูผู้สอน และสนับสนุนให้นักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันทางวิชาการ จนเกิดผลงานที่ภาคภูมิใจ ดังนี้ การแข่งขันนาฏศิลป์ไทยอนุรักษ์ รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง ระดับเขตพื้นที่การศึกษา และรางวัลเหรียญทองระดับชาติ การแข่งขันประติมากรรมนูนต่ำ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 เหรียญทอง ระดับเขตพื้นที่การศึกษา การแข่งขันการสร้างการ์ตูนเรื่องสั้น รางวัลเหรียญทองลำดับที่ 4 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา การแข่งขันจิตรกรรมเทคนิคผสม รางวัลเหรียญทอง ระดับเขตพื้นที่การศึกษา และได้พัฒนาแหล่งเรียนรู้และบรรยากาศการเรียนรู้ทั้งภายในและนอกห้องเรียน และมีกิจกรรมการเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น ได้แก่ การทำปุ๋ยหมักจากเปลือกผลไม้ การทำปุ๋ยหมักใบไม้ เป็นต้น ทั้งนี้แหล่งเรียนรู้ยังเปิดบริการให้กับชุมชนและผู้สนใจอีกด้วย การบริหารงบประมาณ สถานศึกษาดำเนินงานตามระเบียบ จุดประสงค์ และเป้าหมายที่กำหนดไว้ และจัดทำบัญชีคงเหลือประจำวัน และมีทะเบียนคุมเงินต่างๆ รวมถึงควบคุมการรับจ่ายเงิน และการเก็บรักษาเงินอย่างถูกต้อง และมีการตรวจสอบพัสดุประจำปี ด้านการบริหารงานบุคคล องค์ประกอบที่ 1 การส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการพัฒนาทางวิชาชีพ โรงเรียนวัดบ้านกรวดสร้างทีมงานคุณภาพเพื่อส่งเสริมการทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยการดูแลสนับสนุนพัฒนาบุคลากรให้ทำงานได้อย่างเต็มศักยภาพ ในโครงการพัฒนาศักยภาพครู ครูทุกคนมีแผนพัฒนาตนเอง และจัดทำรายงานผลการพัฒนาตนเอง มีกิจกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ PLC และจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กำหนด องค์ประกอบที่ 2 การบริหารงานตามหลักธรรมาภิบาล มีการประชุมพูดคุยในหัวข้อเรื่องกฎหมาย วินัย จรรยาบรรณ ในการปฏิบัติงาน ส่งผลให้ผู้อำนวยการสถานศึกษา ครูและบุคลากร ไม่เคยถูกลงโทษทางวินัย ทั้งนี้ยังได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติให้เป็นผู้ปฏิบัติตนที่เป็นแบบอย่างที่ดี 90%มีการบริหารงานที่เน้นการมีส่วนร่วมของทุกคนในสถานศึกษา มีส่วนสำคัญในการพัฒนาโรงเรียน และตระหนักถึงการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า และเกิดประโยชน์อย่างสูงสุด การบริหารงานทั่วไป องค์ประกอบที่ 1 การจัดทำระบบและเครือข่ายข้อมูลสารสนเทศ โรงเรียนวัดบ้านกรวดได้จัดทำระบบและเครือข่ายข้อมูลสารสนเทศด้านการบริหาร จัดระบบข้อมูลสถานศึกษาเพื่อใช้ในการบริหารจัดการ สอดคล้องกับระบบฐานข้อมูลของเขตพื้นที่การศึกษา และจัดระบบเครือข่ายข้อมูลสารสนเทศ เชื่อมโยงกับสถานศึกษาอื่น และเขตพื้นที่การศึกษา พร้อมทั้งมีข้อมูลเพื่อการบริหาร การบริการ และการประชาสัมพันธ์ องค์ประกอบที่ 2 เทคโนโลยีทางการศึกษา มีการวางแผนการนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการศึกษามาใช้ในการบริหาร โดยดำเนินการขอรับบริจาคพัสดุเครื่องคอมพิวเตอร์ เพื่อนำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน และพัฒนาบุคลากรให้มีทักษะในการผลิตและใช้สื่อเทคโนโลยี โดยนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีมาใช้ในการบริหารและพัฒนาการศึกษา องค์ประกอบที่ 3 การดูแลอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อม มีการจัดทำผังบริเวณโรงเรียน และดูแลพัฒนาอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อมให้อยู่ในสภาพที่มั่นคง ปลอดภัย ด้วยโครงการปรับปรุงซ่อมแซม บำรุงรักษาครุภัณฑ์และสิ่งก่อสร้าง โดยติดตามตรวจสอบการใช้อาคารสถานที่และสภาพแวดล้อมของโรงเรียน เพื่อให้เกิดความคุ้มค่าและเอื้อประโยชน์ต่อการเรียนรู้ และสำรวจความพึงพอใจของผู้เกี่ยวข้อง องค์ประกอบที่ 4 การจัดบรรยากาศในอาคารเรียน มีการตกแต่งสวยงามเป็นระเบียบ ประตูหน้าต่างอยู่ในสภาพที่ดี มั่นคง มีแสงสว่างเพียงพอ ระบบไฟฟ้าอยู่ในสภาพเรียบร้อยใช้การได้ดี ดูแลสภาพอาคารสะอาดสวยงาม มีป้ายบอกชื่อห้องต่างๆ องค์ประกอบที่ 5 การจัดห้องเรียน ห้องพิเศษ มีสัญลักษณ์ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และป้ายนิเทศเพื่อการเรียนรู้ของห้องเรียน มีข้อตกลง ข้อปฏิบัติ การใช้ห้องเรียน มีตารางเรียน มีวัสดุอุปกรณ์และสื่อที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ และมีการประเมินความพึงพอใจการจัดบรรยากาศห้องเรียน โดยผ่านการพัฒนาห้องเรียนตามรูปแบบ Child Centered ด้วยเป้าหมายการสร้างบรรยากาศการเรียนรู้ที่ดีสำหรับนักเรียน องค์ประกอบที่ 6 งานป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด มีโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โครงการเยาวชนคนดีศรีสุพรรณ เพื่อป้องกันการแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยมีการกำหนดขอบข่ายให้เป็นไปตามโครงการ โดยกำหนดบทบาทหน้าที่รับผิดชอบ และดำเนินงานตามกิจกรรม และนิเทศติดตาม เพื่อนำไปพัฒนานักเรียนต่อไป องค์ประกอบที่ 7 งานส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพผู้เรียน มีโครงการกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการพัฒนาวิชาการเพื่อคุณภาพผู้เรียน และได้ดำเนินงานตามแผนงาน บุคลากรทุกคนมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรม และพัฒนาผู้เรียนได้ตรงตามวัตถุประสงค์ ผลการดำเนินงานมีประสิทธิผล มีการนิเทศกำกับติดตาม เพื่อนำไปปรับปรุงพัฒนาต่อไป องค์ประกอบที่ 8 การส่งเสริมพัฒนาด้านคุณธรรมจริยธรรม มีกิจกรรมโรงเรียนคุณธรรม โรงเรียนวิถีพุทธ โครงการโรงเรียนสุจริต โครงการเยาวชนคนดีศรีสุพรรณ ดำเนินการตามแผนงานด้วยการมีส่วนร่วมอย่างหลากหลาย มีการนิเทศกำกับติดตาม และนำไปปรับปรุงพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยนักเรียน100%มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ในระดับดี ขึ้นไป นอกจากนี้ มีการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนด้านคุณธรรมจริยธรรม ด้วยการฝึกทักษะด้านนาฏศิลป์ ในนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี พลังคลื่นลูกใหม่ ปลุกวัฒนธรรมไทยให้คืนสังคม องค์ประกอบที่ 9 งานส่งเสริมสุขภาพอนามัย มีโครงการสถานศึกษาปลอดภัยและสุขภาพอนามัยดี โครงการอาหารกลางวัน และดำเนินการตามแผนงานด้วยการมีส่วนร่วมและประสานงานอย่างหลากหลายกับหน่วยงานอื่น เช่น การเชิญผู้เชี่ยวชาญโรงพยาบาลดอนเจดีย์ให้ความรู้ด้านจิตวิทยาเด็ก แก่ผู้ปกครองในการประชุมผู้ปกครอง การนำแม่ครัวเข้ารับความรู้เรื่องอาหารปลอดภัย ณ โรงพยาบาลดอนเจดีย์ การส่งเสริมให้นักเรียนเข้ารับสิทธิในด้านสุขภาพจากกระทรวงสาธารณสุข เช่น การตรวจฟัน การตรวจวัดสายตา การฉีดวัคซีน เป็นต้น อีกทั้งได้ดำเนินงานสุขาดีมีความสุข ให้เป็นไปตามมาตรฐานและมีสุขอนามัยที่ดี มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม เพื่อนำไปปรับปรุงและพัฒนางานต่อไป องค์ประกอบที่ 10 การสร้างความสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียนกับชุมชน และภาคีเครือข่ายทางการศึกษา มีการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียนและชุมชน โรงเรียนกับผู้ปกครอง โรงเรียนกับวัด รวมถึงหน่วยงานต่างๆ เช่น โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลหนองสาหร่าย องค์การบริหารส่วนตำบลหนองสาหร่าย หน่วยสันติภาพสหรัฐอเมริกา มูลนิธิดั่งพ่อสอน โครงการก่อร่างสร้างครัว มีโครงการสัมพันธ์ชุมชน โครงการระบบดูแลช่วยเหลือและเยี่ยมบ้านนักเรียน โครงการจัดหาครูผู้สอนเพื่อพัฒนาโรงเรียน โดยดำเนินการตามแผนงาน และดำเนินงานแบบมีส่วนร่วม ระหว่างโรงเรียนกับหน่วยงานต่างๆ ดังกล่าวไว้ข้างต้น โดยมีการประเมินผลการปฏิบัติงาน และนำผลที่ได้มาพัฒนาปรับปรุงงานต่อไป องค์ประกอบที่ 11 การระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา จัดทำโครงการร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษา มีการสร้างภาคีเครือข่าย เป็นแหล่งสนับสนุนในการระดมทรัพยากรทางการศึกษา มีการขอความร่วมมือประชาสัมพันธ์ ให้ชุมชนและหน่วยงานทางภาครัฐและเอกชนทราบอย่างทั่วถึงช่องทางเพจ Facebook มีกิจกรรมและวิธีที่หลากหลายในการขอความร่วมมือ เช่น การแสดงของนักเรียนในวันธารน้ำใจ การผลิตยาดมสมุนไพร เพื่อจำหน่ายและสมทบทุนการศึกษาของนักเรียน